ครับขออนุญาตครับพี่ขิงครับเขาเอาไปทำอะไรฮะน้ำมันเก่า
อันนี้คือเอาไปทำไบโอดีเซลนะครับ
ไบโอดีเซล
ในของของบริษัทตอนนี้นี่ก็คือว่าเอาไปทำน้ำมันอากาศยานเติมเครื่องบินเติมนี่คือข้อดีของของของการทำธุรกิจรีไซเคิลผ่านตัว ตัวกลางที่เป็นเทคโนโลยีทุนนะครับให้ผลตอบแทนสูงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรีไซเคิล
ค่าลง ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี พิจารนะครับวันนี้บุกทุ่งกุลานะครับทุ่งกุลาของแท้ต้นตำรับของอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับเป็นต้นกำเนิดของทุ่งกุลาชาแนล <laughs> พี่ต้นนั่นเองนะครับแล้ววันนี้พี่จ่ามาส่องธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะครับเป็นธุรกิจที่แบบ ใครๆก็ทำได้นะครับธุรกิจน้ำมันนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงพี่จ่าขออนุญาตพาไปเจอคุณหมอขิงต้นตำรับ น้ำมันเก่านะครับเขามีวิธีและแนวคิดแล้วก็แบบชี้ทางให้กับคนทำธุรกิจได้หลายอย่างมากเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไปนี่เลยครับ อันนี้คือพี่คุณหมอขิงนะครับเป็นผู้จัดการอะไรนะพี่ขออนุญาตเสียบไมค์นิดนึงครับพี่
สวัสดีครับ
เสียบไมค์นึงพี่พี่ขิงขออนุญาต
ก็
พี่ขิงแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
ครับผมฝ่ายการตลาดนะครับฝ่ายการตลาดของไอ้ บริษัท ทำเกี่ยวกับรีไซเคิลนะครับ นำ รวบรวมสินค้าส่งเข้าโรงงานแล้วก็หา แนวร่วมหรือว่าหาคู่ค้าที่สนใจจะทำธุรกิจรีไซเคิลนะครับก็อย่างช่วงนี้ผมก็กำลังแนะนำการทำ เป็นผู้รับซื้อน้ำมันรีไซเคิลไอ้น้ำมันเพื่อนำไปทำไบโอดีเซลนะครับหรือรีไซเคิล
น้ำมันนี่เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันกิโลครับพี่
น้ำ อ่าน้ำน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืช
น้ำมันพืชใช่ไหมครับ
น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันไก่น้ำมันปลาอะไรพวกนี้
ขออนุญาตให้พี่หมอขิงพาไปดูตัวอย่างนิดนึงครับว่าน้ำมันพืชที่เรานำมา
นะครับ
รีไซเคิลเนี่ยหรือจะนำส่งโรงงานหรือร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็จะมีลักษณะ
โอ้นี่น้ำมันพืชที่เขาใช้ในร้านอาหารทั่วไปใช่ไหมครับพี่
อย่างนี้ ใช่ครับตามบ้านเรือนเนี่ยครับ ตามบ้านเรือนเราอย่างเงี้ย
โอ้นี่ครับเป็นน้ำมันน้ำมันพืชที่เขาใช้
นะ ครับ
ครั้งสองครั้งแล้วทิ้งเนาะ
ถ้าใครสนใจอยากทำอาชีพนี้ก็เริ่มแรกนะครับก็ ลองหาถังแบบเนี้ย นะครับ
หนึ่งร้อยลิตรนะครับหนึ่งร้อยลิตรอันนี้คือกันสกัดน้ำร้อนเลยใช่ไหมพี่
อ่า อ่า อ่าใช่ครับมีแต่น้ำมันล้วนๆนะครับ แล้วก็
นี่เป็นน้ำมันนะครับโอ้โหน้ำมัน
น้ำมันน้ำมัน
พืชน้ำมันหมูได้ไหมครับพี่
น้ำมันหมูได้ครับน้ำมันหมูได้
หมูก็ได้คือผสมกับน้ำมันพืชได้ใช่ไหมพี่
ครับผม
อ๋อ เราเราแค่ไปสกัดต่างหากนี่คือกันอันนี้คือกรองแล้วนะครับ
ครับ
การเอ่อเมื่อกี้ก่อนก่อนทำคลิปนะครับพี่จ๋าได้คุยกับทางพี่คุณหมอขิงนะว่ามันมีรายละเอียดแบบไหนตื้นลึกหนาบางยังไงเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจแอปผ่านแอปแล้วก็เป็นเครือข่าย โซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมในการรับรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อนำส่งเนี่ยเดี๋ยวยังไงขออนุญาตพี่ขิงให้รายละเอียดนิดนึงครับผม
ครับ
อย่างเช่นน้ำมันอ่ะอย่างเช่นน้ำมัน
คือทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้การทำธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยมัน มันไม่ได้ยุ่งยากเหมือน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 สมัยก่อนนะครับ ทุกวันนี้การทำธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะครับเหมือนเหมือนเหมือนสมัยก่อนนะครับทุกวันนี้มันจะมีสื่อกลางจะมีเทคโนโลยีสื่อกลางที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน นะครับ ให้เราสามารถ ขาย ตรงไปที่ปลายทางหรือว่าโรงงานได้เลยถ้าหากเราสามารถรวบรวม ได้มากพอนะครับแต่ถ้าหากเรารวบรวม ไม่ได้มากพอนะครับมันก็จะมีศูนย์นะครับศูนย์ตัวแทน ของแอปนี่ คอยรับซื้ออีกทีหนึ่งนะครับราคาก็จะต่างจากโรงงานนิดเดียวนะครับ
อย่างเช่นตอนนี้ครับพี่พี่หมอรับซื้อน้ำมันตัวเนี้ยแบบเขา คัดแยกน้ำมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณเป็นลิตรหรือเป็นกิโลครับผม
ถ้าศูนย์อาอาอาจจะซื้อเป็นกิโลนะครับ ตัวแทนจะซื้อเป็นกิโลตอนนี้นะครับ ตัวแทนนะครับตัวแทนของ จะรับซื้ออยู่ประมาณยี่สิบหกบาทถึงสามสิบบาทนะตอนนี้นะครับมันก็แล้วแต่โปรโมชั่น
ราคา โปรโมชั่น
อ่านะครับ
อย่างเช่นอย่างสมมุติว่าอ่ะอย่างน้องจ่าเนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำมันอยู่แล้วที่คัดแยกน้ำประมาณสักถังหนึ่งเนี่ยประมาณสองร้อยลิตรเนี่ย
ครับ
สามารถเอ่อเอามาส่งหรือทาง พี่หมอหรือว่าทางตัวแทนของเอ่อเครือข่ายมารับเราเองไหมหรืออะไรยังไงครับเส้นทางการการค้า
ครับผมมันก็จะมีนะครับมันก็จะมีตัวแทนอยู่ที่ปริมาณนะครับถ้าเราปริมาณเยอะอย่างเงี้ยเยอะจริงๆอย่างเงี้ยครับอ่าก็จะมีรถ น้ำมัน
โมบายรถโมบายแบบนี้นะครับครับ
อ่าไม่ครับใหญ่กว่านี้อีกนะครับเหมือนรถน้ำมันเลยครับ
ใหญ่กว่านี้อีกเหรอ โอ
ก็จะวิ่ง้ดูดเข้าโรงงานตรงไปที่โรงงานแต่ถ้าหาก <coughs> มันมีไม่เยอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีรถกระบะ
ใช้ประมาณนี้
ของของตัวแทนในพื้นที่ออกวิ่งเก็บให้ นะครับ แต่ถ้าหากเรานะครับแต่ถ้าหากเรานำส่งเองเลยอย่างเงี้ยอันนี้เราได้รับราคาเต็มๆนะครับ
เต็มเต็มเลยใช่ไหมครับ
นะครับจุดเนี้ยนะครับ
ครับขออนุญาตครับพี่หิงครับเขาเอาไปทำอะไรฮะน้ำมันเก่า
อันนี้คือเอาไปทำไบโอดีเซลนะครับ
ไบโอดีเซล
ในของของบริษัทตอนนี้นี่ก็คือว่าเอาไปทำน้ำมันอากาศยานเติมเครื่องบินเติม
อ๋อก็คือค่าเทนสูง
นะครับพวกนี้ มัน มันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่บริษัทที่เขาติดต่อมาให้เก็บรวบรวมนะครับ
อ่าฮะครับ
บางคนอาจจะเอาไปทำไอ้ ไอ้น้ำ อะไรน้ำมันเชื้อเพลิงไบโอดีเซล บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ไปจนถึง บี ร้อย นะครับ แต่ของ ไอ้บริษัทตอนนี้ทำ อากาศยานของอากาศยาน
อากาศยานนะ โอ้นี่ถ้าเป็นพี่จ่าเองนะครับเอาไปเผาถ่านครับผม <laughs> น้ำมันเก่านี่ชอบมากเลยนะครับโอ้วันนี้ก็ขอบคุณ
<laughs> เพราะเพราะฐานก็คือเสียของนะ
อ่าเบื้องต้นที่ที่ที่อย่างพี่จ่าเข้าใจนะครับว่าพี่ขิงเนี่ยหมายถึงว่าสามารถกระจายงานให้ความรู้กับพี่น้องที่ต้องการสนใจอาชีพแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับต้องการสร้างงานสร้างอาชีพ
อ่า สร้างเครือข่าย
ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ
เป็นสาขาประมาณนี้
นะครับ ตัวอย่างที่ผมทำอยู่ตรงนี้นี่มันจะไม่ใช่อ่าของตัวแทนนะครับ จะเป็นจุดเล็กๆที่รวบรวมเพื่อที่จะส่งตัวแทนในพื้นที่
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ย อ่าอย่างอย่างจุดเนี้ยเนี่ยผมก็รับซื้อให้ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาท
อืม
นะครับเพื่อเอาไปส่งตัวแทนที่ยี่สิบหกบาท
กิโลละยี่สิบบาทนะครับ ให้กับ สาขาใหญ่เขา
แต่ถ้าหาก เรามีศักยภาพมากพอ อย่างเงี้ยสามสิบตันสี่สิบตันอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเราไม่ต้องไปส่งตัวแทนนะครับ
เขามารับ
ติดต่อมาที่ผมได้
อืม
นำส่งไปที่โรงงานตรงไปโรงงานนี่คือข้อดีของของของการทำธุรกิจรีไซเคิลผ่านตัว
อืม
ตัวกลางที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ
ใช่ครับเลยครับยังไงก็วันนี้ก็มาแนะนำตัวเป็นลูกศิษย์ของพี่หมอขิงนะครับ แล้วก็พี่จ๋าเองก็ขออนุญาตเปิดสาขาที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเขตพื้นที่ใกล้เคียง
ยินดี ยินดีครับ
อาสามารถ และจริงๆแล้วเนี่ยพี่จ๋ามีวัตถุดิบเยอะมากตอนนี้นะครับ ก็เลยเข้ามา
ครับ ครับ
พบปะตัวจริงจากหลังจากที่ได้ดูช่องของพี่ต้นนะครับทุ่งกุลาชาแนลต้องขอบคุณพี่ต้นด้วยที่กระจายอาชีพต่างๆ
ครับ
แล้วก็แนะนำอาชีพดีๆให้กับพี่น้อง แล้วก็พี่จ๋าเองเป็นคนที่ชอบสรรหาอาชีพต่างๆอยู่แล้ว
ครับก็
นะครับเรื่องนี้ได้มารู้จักกันนะครับ
ครับก็ยินดียินดีนะครับอ่าไม่เฉพาะน้ำมันพืชนะครับอย่างแก้วแตกอย่างขวดเหล้าขวดเบียร์อ่าอย่างยางรถยนต์เก่าอันนี้ก็น่าทำมากอย่างอลูมิเนียมอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับอ่าอลูมิเนียมพวกล้อแม็กนี่ได้หมดครับอลูมิเนียมหนาอลูมิเนียมบางอย่างเงี้ยนะครับอ่าอะไรอีกอะไอกระดาษกล่องน้ำตาลอย่างเงี้ย
ล้อแม็ก กล่องกระดาษอ๋อ
นะครับแล้วก็ขวดเพชรตอนนี้อ่าใหม่ล่าสุดนี่คือตัวขวดเพชร
พลาสติกนะครับพลาสติกใส
อ่าขวดพลาสติกใสขวดน้ำดื่มเราเนี่ย
น้ำดื่ม นี่คือขวดเพชรนะครับพี่น้องไม่ใช่ไม่ใช่เพชรที่มีค่านะหมายถึงว่าเชื้อพลาสติกเขานะครับ
ไอ นะครับ
เชื้อเพชรนะครับนี่คือเชื้อเพชร
ครับผมคือตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นะครับตัวแทนรับซื้ออยู่ที่สิบเก้าบาทนะครับ
โอ้ขวดเพชรนี่นะครับ
กิโลกรัมละสิบเก้าบาทนะครับไม่ต้องแกะอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืมแบบมีฝาทั้งฝาทั้งฉลากนี่แหละครับ
นะครับ ใช่ครับก็เลยอยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับถ้าพี่น้องใครที่กำลังมองหาอาชีพใหม่ หรือคนที่มีทุนและทุนนอนนิ่ง
ครับ
อยู่ในแบงค์นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมว่าตัวที่ น่าลงทุนนะครับให้ผลตอบแทนสูงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรีไซเคิล
ครับ รีไซเคิลเนาะ
นะครับก็ฝากพิจารณาด้วยครับ
อืมโอเควันนี้ขอบคุณพี่ขิงมากที่ให้ความรู้นะครับจริงๆแล้วพี่จ๋าก็เคยอดีตก็คือทำรีไซเคิลมาก่อนนะครับ
<laughs>
ทำเป็นพวกเหล็กนะครับพวกเหล็กแล้วของผง
ครับ
scrap ต่างๆแกถึงได้รู้เชื้อรู้อะไรพวกนี้เป็นเชื้อ พี อี เชื้อไฮเดนเชื้อพลาสติกเชื้ออะไรพวกนี้พี่จ๋าทำมาหมดแล้วยกเว้นน้ำมันที่ยังไม่เคยทำนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็เลยเข้ามาศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็ขออนุญาตเป็นเครือข่ายเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเป็นเครือข่ายในการประกอบอาชีพตัวนี้นะครับหรือใครที่ต้องการส่งน้ำมันใกล้ๆพี่จ๋านะครับแถวอำเภอจตุอำเภอเมืองสวง
ครับ <laughs>
อำเภออาจสามารถหรือใกล้เคียงนะพี่จ๋ารับนะครับรับนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคาอีกทีนึงแล้วกันเนาะวันนี้เบื้องต้นก็คือจะขออนุญาตให้พี่พี่ขิงนะครับแนะนำหรือสอนทำแอปตัวนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
เราจะสามารถ control งานแบบไหนนะครับผมสำหรับที่นี้จากลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ